ช่วงที่ท่านใดต้องการจะขายสินค้านะครับเราจะเป็นสื่อกลางครับในการจะขายสินค้าให้กับคนที่อยากซื้อครับผมและในวันนี้นะครับเต้ยมีสินค้าที่ต้องบอกว่าเหมาะจริงๆนะครับกับคนที่มีพื้นที่แคบของห้องที่ตัวเองอยู่หรือว่าแหมผ้ามีกลิ่นอับนะครับฝนตกบ่อยทำให้ตากผ้าไม่แห้งไม่ทันวันนี้ครับปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับด้วยตู้อบผ้าระบบไอออนิกผ้าแห้งไวไม่ง้อแดดไม่กลัวฝนแล้วก็ไร้กลิ่นด้วยครับต้องบอกว่าคุณภาพของตู้อบผ้าไอออนิกแบบนี้นะครับ สุดยอดมากเริ่มตั้งแต่ขนาดกระทัดรัดนะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรนะครับของความสูงและความกว้างหกสิบสามเซนติเมตรครับประกอบสะดวกติดต่อได้ง่ายครับและที่สำคัญครับผมเรามีการใช้ระบบลมร้อนนะครับเป่าจากด้านล่างทำให้ผ้าของคุณนั้นนะครับไม่ว่าจะ หมาดขนาดไหนนะครับหรือว่าต้องเร่งรีบอย่างไรก็ตามก็สามารถแห้งได้ในเวลาอันรวดเร็วครับและที่สำคัญนะครับเหมาะจริงๆครับอย่างที่บอกไปว่าพื้นที่น้อยตามคอนโดต่างๆเพียงแค่มีตู้อบผ้าไอออนิกของเราก็สามารถที่จะมีความสุขกับเสื้อผ้ากลิ่นสบายๆหอมสดชื่นไปทำงานอย่างมีความมั่นใจแล้วล่ะครับและที่สำคัญครับเรามีการรับประกันสินค้านะครับหนึ่งปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจึงวางใจได้เลยครับในเรื่องของระบบคุณภาพต่างๆและตู้อบผ้าระบบไอออนิกนี้นะครับต้องบอกว่าประหยัดมากๆเหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเพราะว่าใช้ไฟเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า หน่วยต่อ หนึ่ง ชั่วโมงหรือคิดเป็นอัตราค่าใช้นะครับนั่นคือ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหน่วยเท่านั้นครับคิดดูสิครับ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหน่วยในการใช้ถูกกว่าไฟบ้านทั่วไปอีกนะครับและที่สำคัญครับราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับรวมค่าจัดส่งทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วใครสนใจสามารถสั่งซื้อติดต่อได้นะครับที่รายการของเราด้านล่างนี้เลยครับกับช่วงของอยากซื้ออยากขายครับผมและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับต้องการจะขายสินค้าที่ดีมีคุณภาพสามารถติดต่อมาได้ครับตามที่อยู่ด้านล่างของเรานะครับกับช่วงของอยากซื้ออยากขายในรายการของโรงรับจำนำและสัปดาห์หน้าจะเป็นสินค้าอะไรมานำเสนอบ้างติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ พบกับผมเต้ยและรายการโรงรับจำนำได้ใหม่นะครับทุกวันอังคารทางช่องบุฟเฟ่หกสิบแปดครับอย่าลืมนะครับสินค้ามีคุณภาพแต่ราคาถูกมีที่นี่นะครับกับรายการโรงรับจำนำวันนี้สวัสดีครับ